รวยด้วยฮวงจุ้ยเชิญครับมาคุยได้กับอาจารย์ อาจารย์ธนากร ตันอาวัชนการ ผู้เชี่ยวชาญด้านการจัดวางตำแหน่งที่ทางและฮวงจุ้ย คู่หูของอาจารย์ก็มาเธอชื่อว่าปลาและคุณจินดาพร เธอสวยร่างอรชรจะพาคุณจรไปชิมทั่วไทย ทุกร้านและภัตตาคารเธอไม่เกลียดคร้านจะพาคุณไป อร่อยได้อย่างมั่นใจแถมรวยได้ด้วยฮวงจุ้ยรวยด้วยฮวงจุ้ยรวยด้วยฮวงจุ้ยเอ้ารวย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 ด้วยฮวงจุ้ย
ของคุณดู วันนี้เจ้าของร้านใช้ตาของเขา
ตัดสินใจเลย
กับฝีมือของเขา วัดดวงกัน
ที่มีอยู่มากมาย
วัดดวงกัน
ค่ะ
ถูกไหมที่เจ้าของร้านป่ะ
ไม่ใช่ค่ะอันนี้หุ่นประดับเอาไว้ถ่ายรูปกิ๊บเก
อ๋อเหรอ แต่เขาบอกเจ้าของร้านทำนะเพราะชื่อเขาอยู่ข้างล่างเนี่ย
๋ อู้ อ๋อใช่แล้วล่ะเดี๋ยวท่านผู้ชมจะต้องเจอกับเจ้าของร้านดีกว่าในช่วงฮวงจุ้ยกับอาจารย์น่ะคุย
นี่ ครับ แปลว่าเจ้าของร้านคนนี้มีความสามารถกี่อย่าง
เยอะค่ะ
1
อาหารอร่อย
2
อาร์ติสความเป็นศิลปินนักวาดรูปนี่
3
ตกแต่งอะไรก็เก่ง
ครับ
นี่
4 พูดจานิ่มนวลน่ารัก
เดี๋ยวต้องไป ใช่ไม่เขาเรียกว่าไม่โอ้อวด
ครับ
ทั้งที่มีความรู้มากมาย
ถูกครับไม่เหมือนพี่ปลา
นี่ อาจารย์ โอ้อวดว่าตัวเองสวยรวยเก่ง <laughs> โอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอคะ
แต่ที่จะแน่ใจหรือไม่แน่ใจขอบคุณสิงห์ไลท์ครับ
ขอบคุณสิงห์ไลท์นะคะเสื้อผ้าสวยๆหล่อๆนะคะ
ครับ อย่าลืมครับเซ็ปขึ้นห้างแล้วนะครับสนใจซอสตอสเข้าไปในห้างที่ดังๆมีหมด
มีหมดตามโมเดิร์นเทรดนะคะ
ครับ ครับ
Make by Tot
ซอสพริกคิรับ
ซอสพร กค่ะ
พักกันสักครู่ครับ
เดี๋ยวอาจารย์คุยเรื่องฮวงจุ้ยเลยนะ
รวยด้วยฮวงจุ้ยรวยด้วยฮวงจุ้ยเอ้ารวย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 ด้วยฮวงจุ้ย
เข้ามาสู่ช่วงรวยด้วยฮวงจุ้ยวันนี้เจ้าของร้านอยู่นี่ใช่ไหมคนนี้หัวดีจริง เจ้าของร้าน
อยู่นี่ครับ
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีครับ
วันนี้ผมถือโอกาสสัมภาษณ์เจ้าของร้านแล้วล่ะครับไม่ได้ดูฮวงจุ้ยแล้ว
<laughs>
แต่ว่ามาต้องถาม
ครับ
ผมมาถึงโจทย์หน้าร้าน chubby papaya
ซาเวียปายาครับมะละกออวบครับ
ตัวปาปายา มะละกออวบมาถึงดูตรงนี้มันเป็นตึก
ครับ อืม
เก่าแก่ทั้งหมดเลย
ใช่ใช่เป็นตึกเก่าครับ
ถูกไหมครับ แถวนี้ทั้งแถวมีร้านอาหารกี่ร้านครับ
แถวนี้ทั้งแถวเหรอ ในนี้มีคาเฟ่หนึ่งร้าน
ในนี้ไม่พูดเอาแถวถนนเส้นนี้เลย
ในนี้ ถนนแถวละแวกนี้เยอะมากครับ
ครับ
มีร้านที่เป็นฝรั่งมีร้านที่เป็นเบอร์เกอร์มีร้านเหล้า มีร้านแบบฝรั่งแบบว่าสปาเกตตี้อิตาเลียน
ครับ ครับ อันนี้คือโจทย์พอสมมุติว่าเราจะมาเปิดร้านอาหารเราดูพับเนี่ยทำยังไงให้เราไม่เหมือนเขา
ใช่ ครับ เราก็เลยต้องเอาความเป็นตัวเรา
อ่า
คือเราเป็นคนอีสานครับ
ครับ
เพราะฉะนั้น
คนอีสานเหรอไม่ใช่คนกรุงเทพเหรอ
คนอีสานครับ
คนอีสานเหรอ
บุรีรัมย์ครับ <laughs> เป็นคนบุรีรัมย์เพราะฉะนั้นอาหารที่เราถนัดแล้วก็เป็นตัวเราที่สุดและแถวนี้ยังไม่มีก็คือส้มตำ
เอา ครับ เออครับ ครับ อ๋อครับนี่คืออาหารเพราะคนทำอาหารเองกินเอง
อืม ใช่
ก็คือความมั่นใจอาหารแต่ผมพูดถึงฮวงจุ้ยร้าน
แน่นอน ครับเป็นยังไงบ้างครับอาจารย์
ผมจุดจะ ตรงนี้คือจุดเด่นใช่ไหม
ครับ
ทำไมไอ้ถนนเนี่ยตึกมาแล้วก็หักมุมปั๊บ
ใช่มันคือหักมุม
แล้วก็ปรึ๊บแล้วก็ลากยาวไปอย่างนี้ใช่ไหม
จริงๆคนไม่เห็นนะครับตรงนี้คนมองไม่เห็น
ถู กครับ แล้วรถมาเนี่ยทุกคันหันหน้าไปโน่นหมดเลยครับ
ใช่ใช่
ตัวนี้คือตัวสำคัญตัวหนึ่ง
อืมอืมอืม
ตัวนี้คืออะไรครับ
เออผมก็ไม่ได้คิดถึงฮวงจุ้ยหรอกครับแต่ผมคิดว่ามันควรจะมีอะไรที่มันอวบๆน่ารักน่ารัก
ครับ อ่า อ่า
เป็นเด็ก
ครับ
แล้วก็ตัวเนี้ยผมคือโคคูนโคคูนคือดักแด้
อ๋อครับ
โคคูนคือเด็กดักแด้คือผมจะวาดผมเป็นคนวาดรูปเพราะฉะนั้นเวลาที่ผมวาดเนี่ยผม create ตัวนี้ขึ้นมาเนี่ย คือเปรียบเสมือนลูกค้าที่เราจะต้องดูแลหรือเด็กๆที่เราจะต้องดูแลให้ทนุถนอมเขาปกป้องเขา
ครับ อ่า ครับ และก็ยื่นมือมีนกเกาะอยู่
แล้วก็มันคือความสุข
ครับ
นกคือเพื่อนครับ
ในทางฮวงจุ้ยถ้าสมมุติเรานั่งหันหลังให้กระแสรถกำลังไปเราต้องเรียกกลับมา
อ๋อจริงอะครับ อ๋อเหรอฮะ
ใช่ไหมในทางฮวงจุ้ยเขาจะวางมังกรตัวแล้วก็มีน้ำและดูดเรียกกลับมาแสดงว่าอันนี้คือ้การที่เขาเรียกให้ลูกค้ามา
อ๋อโอ โอ
ในความเป็นจริงพอลูกค้ามาพับเห็นจุดเด่นตรงนี้
้เพิ่งรู้ โอ้โฮครับ
เฮ้ยจะต้องเหลียวหลังเฮ้ยนี่มันร้านอะไร
โอ้
นี่อันดับหนึ่งนะ
ดีจังดีจังครับ
ทีนี้ผมก็มาพ่วงอยู่กับรูปร่างลักษณะของหน้าตา
ครับ
คนที่หน้าผากกว้างคือเป็นคนใจกว้าง
ครับ
ดูตรงไหนครับ
<chuckles>
ดูตรงนี้ครับ
ครับ
เราจะดูทุกร้านเห็นไหมครับที่เขาเปิดประตูเนี่ยพอเปิดไปเข้าปั๊บเนี่ย
อา
มันเข้าร้านเลย
เออ ใช่
ไม่มีที่พัก
ครับ
แต่มาร้านตรงนี้ครับ
อืม
นี่ เห็นไหมฮะ
ใช่
นะ
ผมทำให้มีที่พัก
นี่คือความใจกว้างของคนก่อนเข้าบ้านมีชานพักไว้โล่งเราจะเสียสิทธิ์ไปหน่อย
ใช่ๆเสียสเปซนะ
แต่เราเพื่อให้ เราเพื่อให้ครับแล้วคุณเป็นคนสนใจหน้าตาและหน้าบ้านมาก
ครับ
เพราะฉะนั้นแถวเนี้ยทำหมดเลยเห็นไหมฮะ
ครับ ครับ
ทั้งเขียวทั้งตกแต่งแปลว่าตรงเนี้ยคุณมาแค่นั่งตรงเนี้ยคุณปลอดภัยแล้ว
ครับอืม
นะอันนี้คือจุดแรกก่อนเข้า
อาจารย์เชื่อไหม
ครับ
มีคนมาเดินไปเดินมามานั่งพัก
ครับ
ตลอดเลยมีฝรั่งเดินอยู่แถวเนี้ยมานั่งพักนั่งเล่นอยู่หน้าร้านเราไม่ได้เข้าร้านนะแต่เราก็ดีใจที่เขามานั่งพัก
ครับ ครับ โอ้ตรงนี้ฮวงจุ้ยดีแล้ว
อืมโอ
ไม่ต้องส้นใจเพราะถ้าไม่มีโลกอย่างนี้เหมือนอย่างทุกบ้านอย่างนี้ใช่ไหม
ยขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับอืม
เรารู้สึกว่ายืนไม่ได้แล้ว
อาใช่ๆอา
ยืนใกล้ล้มนะที่เหมือนกฎเกณฑ์บอกว่าเปิดประตูไปเจอบันได แต่อันนี้มันมี
อืมๆ
slope ก่อนแล้วถึงจะเจอ
อืมๆ อืมๆครับ
แล้วมีตรงนี้ดักอีก เยี่ยม
อืมโอ
ผมต้องคารวะเป็นซินแสฮวงจุ้ยแล้ว
้ โอ้ ยโอ้ยขอบคุณขอบคุณขอบคุณครับขอบคุณครับดีใจดีใจนี่
เอาละทีนี้ เราเข้าร้าน
ไม่ได้คิดถึงเรื่องอะไรเลยนะ
แล้วมันเข้ากฎเกณฑ์นะผมก็เลยพูดกฎเกณฑ์
คือ <laughs> เออ โอ้ดีจังเลย
ทีนี้เราเข้าร้าน
ครับผมครับเชิญครับเชิญครับ
นะแล้วก็เชิญครับท่านผู้ชมเข้าร้านกันเลย
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
แหมเชิญเจ้าของร้านเข้าเลยครับ
ครับ <laughs> เชิญครับเชิญครับ
คือพอเราเริ่มเปิดประตูเข้ามาเนี่ย
เชิญครับ
เราเป็นลูกค้าแล้วไอ้ยืนข้างนอกยังไม่ใช่
<laughs>
ถูกไหมเขาสามารถกลับไปได้พอเข้ามาพับในตรงนี้
เออถูกต้อง ถูกต้อง ครับ
เหมือนกับพุ้งแก้มที่เราเข้าปากแล้วกินเพราะฉะนั้นตรงนี้
อืม
โอ้โหนี่จัดสวยมากเลยทำไมอ่ะ
space เป็น space
ครับ
อันนี้เป็นเราอยากให้ wall ตรงเนี้ยคนเข้ามาแล้วแบบมองแล้วแบบ มีจุดพักตาตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นมองอันนี้คือของสะสมที่มีอยู่แล้ว
พอเราเข้าเราไม่อยากออกแล้วนี่มันมีตัวดึงแล้วไงครับข้างนอกอีกจุดหนึ่งแต่ข้างในอีกจุดหนึ่งแล้วจากประตูเนี่ยเข้ามาไม่มีอะไรขวางเลย
ครับ <laughs> ครับโอ้ ครับ ครับ ครับ
นะฮะก็ได้โอ้โหแล้วเราก็กินคล่องเข้าไปอีกเดินตามสาย
อืม เดินไปตามนู่นเลยจะเห็นครับ
มันจะมีวิ่งแล้วตัวเคาน์เตอร์นี้ก็จะต้อนรับ พอเราเริ่มแล้วอยู่ในปากมันกว้างใช่ไหมเริ่มกินแล้ว
ครับ ครับ
คราวนี้เข้ามาเป็นลึกลำไส้นะ อันนี้ลำไส้ทุกคนเนี่ยลูกค้าจะเดินผ่านเคาน์เตอร์หมด
ครับ
นะฮะมาทางนี้เคาน์เตอร์รับนะฮะแปลว่าทุกคนไม่ละสายตา
อืม
แต่ละจุดวิ่งเข้ามานะครับ
อืม อืมอืมอืม
มาถึงปั๊บตรงนี้
ครับ
ยังมี วางได้ดีมากเลยนะมีจุดพักแล้วมันไหลลื่นเข้ามาโดยไม่มีอะไรขวางเลย
โอ้ยขอบคุณครับ ครับ
ด้านหน้าเนี่ยมันโล่งทั้งสูงทั้งโล่งเนี่ยเหมือนคนจีนโบราณเวลาเข้ามาเนี่ยเห็นไหมมันจะ
อืม อืม ครับ
ชั้นสองเนี่ยจะมองชั้นล่างได้
อ่า
แปลว่าเมื่อเรามีที่โล่งในบางที่นะขี้เหนียวที่เขาก็จะทำ
โอ
กั้น้เป็นอีกชั้นหนึ่งไง
ย ไม่เลยผมชอบความโล่งเนี่ย
มันได้เยอะนะ แต่นี่เดี๋ยว
เรารู้สึกเข้ามาแล้วสบายใจมันโล่ง
ผมว่าเดี๋ยวเราขึ้นไปดูตรงชั้นลอยนะ
เอาสิครับไปไปเชิญครับเชิญครับ
มันจะได้ดูสวยครับ ทุกที่ที่เดินผ่านบรรยากาศน่าเล่าเรื่องราวทั้งสิ้นเลยนะ
<laughs> เราได้หมดนะครับเพราะว่า
แต่เดินบันไดมันก็มีทำไม่ทำ step นี้ step นี้มีแล้วอยู่ๆมีกระจกอีกไอตัวกระจกเนี่ยมันเตือนตัวเตือนเราเนี่ยนะเราถึงตรงไหนแล้วได้ดูได้เห็น
อืม ใช่ใช่
มองไปยังมีที่นั่งพักทานกาแฟครับ
อืมใช่
โหนี่ผมแทบทิ้งตำราเลยอะ เพราะว่าฮวงจุ้ยตัวหนึ่งคือหนึ่ง
<laughs>
ดูแล้วสบายตา
ครับ
สองการจัดวางการเดินการเคลื่อนไหวหยิบจับมันโล่งมันง่ายหมด
โอ
อันนี้ก็คือฮว้งจุ้ยแล้วครับไม่จำเป็นต้องใช้เข็มทิศ
อ๋อ เหรอครับ
นอกจากเป็นบางที่ที่จำเป็น
ครับ
ครับแต่เนี้ยคือก็ผ่านแล้วแบบชาวบ้านบางคนจัดร้านไม่ต้องดูเลย
อืม อืม อืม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 
เพราะร้านนี้มันมีจดกฎเกณฑ์นี่ดูสิ
อืมอืมใช่
แต่มันแย้งกันนิดหนึ่งไม่มีใครจะเก่งอย่างเดียวหมดเลย อาหารนี่เลยครับ
<chuckles> ผมไม่ทำครับผมทำไม่เป็น
เอาเหรอ
จริงจริงๆพอทำได้แต่ว่าไม่เก่งแต
ครับ แล้วที่่เน้นว่าอร่อยเพราะอะไรครับ
เพราะให้คนอื่นทำ
เหรอ
<laughs> ให้หลานทำผมดูความงามของร้านเท่านั้นแต่ว่า
อ๋อ อยู่ในลูกเครือญาติ
ใช่หลานของเปิดจริงๆร้านเนี้ยเปิดให้หลานครับ
ถึงได้มั่นใจใช่ไหมเพราะคนในตระกูลเราเอง
เพราะว่า ใช่ มั่นใจมากเพราะว่ามันเป็นอาหารสูตรของบ้านที่เรากิน เพราะฉะนั้นเราก็จะมีแกงลาวเอยส้มตำไก่ย่างอะไรคือสูตรของที่บ้านหมดทุกอย่าง
โอ้โห
เรากินยังไงเราก็ทำแบบนั้น
เดี๋ยว อันนี้คุณปลาแกเป็นคนช่างกินด้วยนะ
อืม นะฮะ
เพราะฉะนั้นช่วงรวยด้วยฮวงจุ้ยของผมเนี่ย ผมยกให้ที่นี่นะครับบรรยากาศ1ดี2สภาพแวดล้อมฮวงจุ้ยถ้าคุณเดินดูแล้วคล่องตัวรู้สึกเข้ามาแล้วหายใจคล่องรู้สึกปลอดภัยแล้วนะก็ถือว่าแจ๋วแต่ที่สำคัญที่สุดช่วงสิงห์อร่อยนอกบ้าน
โอ้โห ขอบคุณครับ ครับ
ต้องเยี่ยมนะ
แน่นอนรับประกัน
รับประกันที่นี่ไม่ใช่มีเฉพาะที่นี่ยังมีชั้นบน
ใช่
ชั้น3ชั้น
ชั้น3ชั้น 4 ชั้น 5
3 ชั้น 3เป็นครัวมีแกลเลอรี่ใช่ไหม
ใช่มีแกลเลอรี่แล้วมีดาดฟ้า
ครับ โอ้โห
มาตอน5 โมงเย็น 5 โมง6
ครับ
โมง รับรองสวยที่สุดสวยมากๆบรรยากาศ
คือมองไปเห็นบรรยากาศ
มองเห็นกรุงเทพเมืองใหม่และเมืองเก่าโดยเฉพาะฝั่งเมืองเก่าเห็นภูเขาทองอยู่ตรงหน้าเลย
พักกันสักครู่ดีกว่าเดี๋ยวเจอกับคุณปลาในช่วงสิงห์อร่อยนอกบ้านครับ
ครับ
ครับ
น้ำส้มสายชูแท้ตราอสร
พบกับช่วงเคล็ดลับของฮวงจุ้ยบายอสรครับ มาถึงเคล็ดลับของฮวงจุ้ยกับผมธนากรตันอาวัฒนการครับ เล็กๆน้อยๆจะทำให้ทุกท่านมีความสุขกับฮวงจุ้ยได้อย่างง่ายดายครับ กลับถึงบ้านแล้วอย่างดีที่สุดคุณต้องนอนหลับอย่างสบาย เป็นกฎข้อห้ามของฮวงจุ้ยคือตรงกลางทั้งหมด ห้ามวางที่นอนแต่วันนี้ผมจะไม่พูดถึงตรงกลางทุกอย่างแต่ผมจะพูดถึงเตียงนอนของคุณ การที่คุณนอนแล้วหลับอย่างมีความสุขตื่นขึ้นมาคุณก็มีชีวิตที่รุ่งโรจน์ต่อสู้กับการงานได้ บางท่านนอนไม่หลับเหมือนกับมีคนมาคอยจ้องอยู่ตลอดเคยสังเกตไหมครับว่า ในหัวนอนของเรานั้นไม่ได้ชิดกับผนังเลย การที่ไม่ได้ชิดกับผนังเหมือนเราเปิดโอกาสให้มีคนมายืนอยู่บนหัวนอนเราและค้ำชะโงกดูตลอดนี่เขาเรียกว่าหัวเตียงลอย เมื่อหัวเตียงลอยความนิ่งความสงบนั้นกลับไม่มีนี่สิครับตรงนี้สำคัญเป็นอย่างมากฉะนั้นเราต้องดึงหัวเตียงให้ชิดติดฝาให้ได้ ถึงจะเป็นหน้าต่างก็ไม่มีปัญหาติดม่านไปเสียก็แก้ไขแต่จุดสำคัญตรงนี้ อย่าให้หัวเตียง มีคนเข้าไปยืนอยู่แล้วก้มลงมามองเราจากหัวเตียงได้ จะทำให้คุณนอนหลับไม่สนิทและฝันร้ายตลอดคืนลองเช็คดูสิครับว่า เตียงนอนคุณเป็นอย่างนี้หรือเปล่าติดตามผมตอนหน้าต้องขอขอบคุณอสรน้ำส้มสายชูกลั่น 5% มั่นใจมากว่า 50 ปีแล้วครับ
รวยด้วยฮวงจุ้ยรวยด้วยฮวงจุ้ยเอ้ารวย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 ด้วยฮวงจุ้ย
เอาละค่ะท่านผู้ชมคะเรากลับมาในช่วงของสิงห์อร่อยนอกบ้านแล้วแหมเพลิดเพลินจริงๆแล้วยังเดินชมบรรยากาศในร้านไม่หมดเลยนะคะแต่อาจารย์เร่งใช่ไหม
ครับ ใช่
ตกลงคอนเซปต์ของ Chubby Papaya นี่เป็นยังไงคะ
อาหารของเราก็จะ chubby หน่อยๆตามชื่อ
อ๋อ กินแล้วจะอวบเลยป่ะคะ
<laughs> จริงๆจริงๆใช่จริงๆ chubby papaya มาจากเราเพราะเราขายส้มตำ papaya ก็คือมะละกอใช่ไหมครับ
อ๋อ อืมใช
มะละกอ่ที่เราใช้คือมะละกออวบใช่ครับ
เมนูแรกเลยถ้ามาที่นี่
เมนูแรกคือ
แนะนำส้มตำไปเลย
ส้มตำแม่หงวนครับส้มตำแม่หงวนนี่คือแม่ของครูปานเอง
อ๋อ
อ๋อ
เอาชื่อคุณแม่มา
ชื่อเอาชื่อคุณแม่เพราะว่าแม่เป็นคนกินส้มตำที่ไม่เหมือนคนอื่น
ครับ
เหรอ
อืม
แม่ชอบใส่ผักนู่นนี่นั่นใส่
เต็มนี่
อันเนี้ยมีหอมแดงเห็นไหมมีต้นหอม
มีหอมอ่ะแล้วมี ต้นหอมมันเกี่ยวด้วยเหรอไม่เคยเจอ
นั่นน่ะสิ
ส้มตำมีต้นหอม
ของแม่จริงๆเนี่ยต้องใส่ใบขิงเข้าไปด้วยใบอ่อนๆเนี่ยมันจะหอมมาก
นี่
ลองดูเลยครับปลาต้องลอง
ส้มตำลองไหมคะ
ลองเลยครับเชิญ
ดูครับ
ส้มตำที่เราไม่นึกว่าจะมี
ครับอาจารย์เชิญสิครับ
ไม่เดี๋ยว
หอมแดงเข้ามาเกี่ยวข้อง
เขา ท็อป
อืมอืม ใส่ปลาร้าป่ะ
เห็นไหมใส่ปลาร้า
อืม
ใส่ปลาร้าอย่างนัวแต่ปลาร้าเราสุกแล้วนะครับ
อืม
ตำแม่หงวนต้องกินกับผัดหมี่หมี่อันนี้
อ๋อนี่มาคู่กัน
ใช่ผัดหมี่หมี่อันนี้ชื่อว่าหมี่ซื่อๆมัน
แล้วมีมะนาวด้วย มัน
มัน
คือหมี่เฉย
อ๋อ
อ๋อ
ๆไม่มีเนื้อสัตว์อะไรใดๆทั้งสิ้น
เออ
นี่แหละ
อันเนี้ยคนที่เป็น vegetarian คนที่กิน
ก็สบายใจ
ครับ
มังสวิรัติมากินที่ร้านเราได้
มันเก๋ดีนะเพราะเราเจอแต่หมี่
ลองลองดู
มีเฉยๆมีเฉยๆลองดู
ขาว อืม
มันจะ
เป็นไง
อืม
เข้าเนื้อมาก
เข้ากันไหมเข้ากันไหม
อืม
อร่อยทุกคนมานะต้องสั่งจานนี้
อืมไม่มีอะไรเลยอ่ะ
เพื่อ ไม่มีอะไรเลยแต่อร่อยแล้ว
เหรอ
อ่ะ
ก็มีลาบปลาดุกครับ
อือหือ
เราไม่ได้เป็นปลาดุกสับเราเอาเนื้อแกะเนื้อปลา
อืม
มาดี
ดุกแล้วก็เอามายีแล้วก็เอาก้างออกให้หมดไม่มีกระดูก
โอ้ใช่ค่ะ
อร่อยมาก
แล้วก็กินกับ ใบชะพลูก็อร่อย
เพลินละ
เมนูต่อไปจะ
เออ
แนะนำให้กินอันนี้ครับ
เห็ดเหรอ
ปิ้งตับ
ปิ้งตับ
ตับไก่นี่แหละแล้วก็เอาไปอบน้อยหนึ่งเพื่อให้ข้างในมันสุก
นี่ นี่
พอสุกแล้วก็เอามาย่างกับหินลาวา
นี่ ไม่มีเลือดอย่างที่บอกอ่ะพูดถึงไก่ย่างมากันเลย
ไก่ย่างนี่ครับ
นี่คือย่างไก่ป่ะ
ก็นี่ย่างไก่อวบ
อ๋อ
แล้วก็ย่างด้วยหินลาวาให้มันกรอบและหอม
อืม
แล้วมีน้ำจิ้มนี่น้ำจิ้มระหว่างอันนี้กับอันนี้ไม่เหมือนกันนะครับหมูก็จิ้มอย่างหนึ่งไก่ก็จิ้มอย่างหนึ่ง
จริงเหรอ อืม
มีไก่ย่างไก่อวบแล้วก็มีย่างหมู
อืม เออ
หมู
อวบ
เออ
อวบ
ย่างหมูอวบเนี่ยเราก็ย่างด้วยหินลาวาเหมือนกันแต่ของเราจะแบบ
แต่อันนี้คือหินลาวา
มันจะนุ่มอยู่ข้างในแล้วก็รสมัน มันนุ่มกว่ามันเข้าเนื้อมากกว่า
อืมอ่ะลองเลยนะ
หอมมันจะหอม
อืม
ทุกคนติดใจอันนี้
มันสวยจริงๆเลย
เมื่อเรากินอะไรที่มันแห้งๆแล้วนะครับมันติด
ครับ
เออ
คอเราก็ควรจะมีซุปสักถ้วยหนึ่ง
อันนี้คือ
อันนี้คือแกงลาวครับ แต่เราของเราแกงลาวไม่ธรรมดาของ
แกงลาว
ครับ
เราแกงลาวมาก
แกงลาวมากแปลว่า
<laughs> มันมีความใส่ผักเยอะมาก
อ๋อ
อ๋อนี่มีอะไรนะฟักทอง
สุขภาพดี
บวบ
มันมีความอีสานน่ะ
ใบโหระพาใช่ไหมเอ้ยใบแมงลักน่าจะใส่แมงลัก
ครับ ใบแมงลัก มีถั่วฝักยาวมี
ขอ ขอบุญมีจักหน่อย
เนื้อ
บุญมีเหรอจ๊ะ
<laughs> มีฟักทองจริงๆถ้าใครถามว่ามันเป็นยังไง
<laughs> ขอบุญมีจักหน่อย
มันจะมีความใกล้เคียงกับแกงเลียง
อร่อย
แล้วน้ำกลมกล่อมด้วยคือไม่
อร่อย
น้ำกลมกล่อม
เค็มมาก
เอาเมนูนั้นก่อนดีกว่า เมน
นี่ใครสั่งเนี่ยอาจารย์รู้
เมนูคนอยากกิน
ูสิ้นคิด
รีบๆอ่ะขอจานเดียวมีไหม
เออรีบๆขอจานเดียวอะไร
กะเพรา
กะเพ
มันต้องชื่อ
ราหมูอวบ
อ๋อกะเพราหมูอวบใส่คำว่าอวบไปนะจะได้รู้เป็นสัญลักษณ์ของปาปายา
กะเพราหมูอวบ <laughs> มะละกออวบ บางคนมากินคนไม่รู้จะถามว่าทำไมไม่ละเอียดเลยอ่ะที่เนี่ย
ทำไมอ่ะ เด็ดพริกเด็ดอะไร
อืม
ทำพริกก็ไม่ละเอียดเลย
ไม่ได้ไงเด็กคั่ว
หารู้ไหมว่าเนี่ยคือความอร่อย
เออ
คือความหอม
มันคือความหอมและ
อืม
อืมเชิญเชิญอาจารย์พูดคนเดียวนะ
ก้านพริกเนี่ยเรากินเข้าไปมันจะทำให้ท้องเราเนี่ยไม่ปั่นป่วน มันจะช่วยย่อย
อืม
เวลาคนมาคนชอบสั่งอันนี้ เพราะว่า
มันคือปลา
มันแปลกแล้ว
เออ
มันคือเราเรียกว่าปลาแตกบ้าน
นี่ใช้ปลาอะไรคะ
แล้วเสร็จแล้วมันจะมี ใช้ปลานิลครับ
ใช
ครับ
แล้วก็สมุนไพรที่เราใส่เข้าไปเนี่ยมันจะหอมเข้าไปในเนื้อปลาได้เยอะที่สุด
่
จริงๆเนื้อกินแค่นี้ก็ได้
อ่ะ ใช
ครับ
่
แต่ว่าส่วนใหญ่เราก็จะกินแบบว่าเอาผักห่อ มันจะมีหมี่เส้นหมี่ขาวใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วก็เอาเนื้อปลาตักเข้าไปใส่เข้าไปข้างใน
อืม โอ้ย อันนี้คืออะไรเนี่ย
ใช่ อันนี้เราเรียกว่าน้ำพริกไข่ครับ
อันเนี้ย
อ๋อเหรอ
ตักใส่นี่เลยฮะ
ใช่ตักใส่นี่เลยครับแล้วก็
ครับ เข้าปากเลย
อ้ำเข้าไปคำเดียวเลยครับ
โอ้โห มันก็คือน้ำพริกแต่ใส่ไข่ลงไป
มันคือน้ำพริก น้ำพริกเป็นคล้ายๆน้ำจิ้มซีฟู้ด แต่ว่าเราใส่ไข่เข้าไปแล้วใส่ถั่วลิสง
อ๋อ กลายเป็นเมนูเพิ่มอีกอย่างหนึ่งทำให้คนโปรดมากขึ้นนะ
แล้วในนี้มีกระเทียมดองกลายเป็นเมนูเพิ่มใช่
อร่อยมากเลยมีกระเทียมดองด้วย
เออใช่อาจารย์
มีกระเทียมดองใช่
อืม
ตักกระเทียมดองไปเบ้งๆเลยเห็นแล้วเนี่ย
อืมอร่อยมากเลย
เอาเหม็นซื่อ
นี่คืออะไรครับ
อันนี้เราเรียกว่า
ๆคือขนมหวานเห
ลอด
ขนม
รอคะ
ช่องแน่เลย
หวานอินทนิน อันนี้เขาใช้ดอกอัญชันทำ มันก็เลยกลายเป็นสีม่วงเขาก็เลยตั้งชื่อว่าอินทนิน
อ๋อ เป็นสีม่วงก็เลยเรียกชื่ออินทนิน อ๋อเราก็งง
แต่เขาก็มาเปลี่ยนเป็นใบเตย เพื่อมันก็เลยให้มันมีกลิ่นหอมซึ่งเข้ากับกะทิมากกว่า
มาให้มันมีกลิ่นหอม โอเคอันนี้คืออะไรคะที่พี่ถือ
กล้วยกะทิ อันนี้เรียกว่ากล้วยกะทิครับ มันคือขนมกล้วยแล้วเอามาเราทำเอาไปนึ่งเอากล้วยมาบดๆๆแล้วไปนึ่ง แล้วก็มาตัดเป็นชิ้นๆ
อ๋อมีแต่กล้วยเพียวๆเลยท่านผู้ชม
กล้วยเพียว
ขอเลยนะเดี๋ยวถามเลยดีกว่าว่าเปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมง
ๆครับ เปิด ตั้งแต่ 10 โมงนะครับถึง 4 ทุ่ม
ร้านเปิดทุกวันไหม
ครับ ร้านปิดวันอังคารครับ
อยู่ตรงเส้นไหนของกรุงเทพ
อืม
อยู่ตรงถนนนครสวรรค์ครับ ทางที่จะตรงไปตลาดนางเลิ้งก่อนถึงแยกห้วยแขกครับ
อ่า ร้านอยู่ทางซ้ายมือมีที่จอดรถไหมคะ
เยื้องใช่ จอดรถก็เป็นถนนตรงแถวแถวหน้าสอนอแล้วก็มันจะมีซอยหน้าสอนอหนึ่งสอนอนางเลิ้งนะครับ
อืม อืมก็สามารถจอดได้ตามที่ว่าง
ก็สามารถตรงไหนว่างก็จอดได้
เบอร์โทรร้านค่ะ
เบอร์โทรที่ร้านนะครับ 5526353 ครับ
เราได้เวลาที่ต้องมอบของถูกใจให้คืนบ้างแล้ว
นี่คือผลิตภัณฑ์จากสิงห์คอร์ปอเรชั่นนะคะ มอบให้ครูปานทันตะกร้าแต่ว่าเราขอมอบ
ครับ โอ
ของที่ทำให้ชีวิตอร่อยมากขึ้นนะคะ
ค้รับ
คืออะไรครับ
Make by God
ซอสพริกพริกค่ะ
ครับ
เดี๋ยวเราจะเอามาลอง
กับเมนู
ทำกับเมนูของเราดู
อาจจะ create ได้เมนูใหม่ของร้าน
ว่าจะ แน่นอนครับ
มาชิตะ
โอ
น้ำดื่มต้ราสิงห์ลีโอ
ย
แล้วก็สโนวี่กับเบียร์ยูค่ะมอบให้ทั้ง
โอ้ย
ครับ
ตะกร้า
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
นี่
และช่วงของผมนะครับยืนยันความอร่อยนี่ประกาศนียบัตรอันนี้มอบให้ด้วยครับ
โอ้ยขอบคุณครับ
นี่
วางตรงนี้ก่อน
ขอบคุณครับ
อันนี้รับต่อไปครับขอบคุณคัรับขอบคุณ
ขอบคุณคร บ
แหม
ครับขอบคุณครับ
อาจารย์
เยี่ยม
ได้กินของดีนี่แบบ
<laughs>
เสียงมีพลังเลยนะ
สดชื่นสดชื่นครับอ้าวคุณปลาอาทิตย์หน้ายังไงก็คุยกัน
อาทิตย์หน้าเราก็เจอกันอีกนะคะ จะมีของดีของอร่อยมาบอกท่านผู้ชมเหมือนกัน แล้วก็ติดตามเรานะคะ พบกันได้ทุกอาทิตย์ค่ะ
โชคดีมีความสุขครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
บ๊ายบายอย่าลืมมานะ
โห ค่ะ เหมือนแบบว่า
ทัวร์ลงกับทัวร์ขึ้นเนี่ย
ต้องทำท่าให้เหมือนครูปานหน่อยนะ
กำลังมีปัญหาอยู่เนี่ย
ดาว เปิดแล้วเนี่ยเป็นเสือเป็นแมว
นี้แมว
ตรงนี้สวยนะคะ
รวยด้วยฮวงจุ้ยรวยด้วยฮวงจุ้ยเอ้ารวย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 ด้วยฮวงจุ้ย